พอวิลเบอร์ไรท์ออวิลไรท์ไปเปิดโรงเรียนการบินที่ยุโรปสร้างเครื่องบิน อเมริกาก็ตกใจ เอ้า ตอนนั้นไล่สองพี่น้องนี้ไปเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่ากลับไปวางรากฐานให้การบินในยุโรป จนกลายมาเป็นรากฐานของ Airbus Industry กลายมาเป็นคู่แข่งของบริษัท Boeing ถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยรับไอเดียของพี่สองพี่น้องตระกูลไรท์ตั้งแต่แรกเนี่ย Airbus Industry อาจจะไม่เกิด สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีระบบ pressurization ระบบปรับความดัน มันก็ไปสูงไม่ได้ ไปเกินหมื่นนี่ก็สักพักก็ไม่มีออกซิเจนแล้วครับ ต้องมีการค่อยๆวิวัฒนาการขึ้น เครื่องก็ลำใหญ่ขึ้น บินสูงขึ้น บินไกลขึ้น คนที่คิดทำงานอะไรที่เป็นงานริเริ่ม ใครตำหนิ ใครด่า ใครว่า อย่าไปท้อ ให้เหมือนสองพี่น้องตระกูลไรท์คนไม่ใช่นก ไม่มีปีก มันบินไม่ได้ ถ้าเราเชื่อว่าเราถูก วันหนึ่งคนจะเห็นเองว่ามนุษย์เราบินได้ครับ เครื่องบินมีจริงครับ
ไฮบริดตัวจี๊ดทั้งแรงทั้งประหยัด เอ็ม จี สาม Hybrid Plus ฉลองรางวัลการแข่งขันจีคาน่าด้วยชุดแต่ง Racing Edition ราคาพิเศษ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีจำนวนจำกัด
สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการ ดี บี ซัวเถาวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเบาๆบ้างครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง นานาสาระน่ารู้ในวงการบินนะครับ วิวัฒนาการของวงการบินเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งการบินพาณิชย์ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเรื่องนู้นเรื่องนี้มีเรื่องน่ารู้อะไรบ้าง อ่าวันนี้เราก็จะมาคุยกันแบบอ่าสบายๆเนาะการบินอย่างที่ทุกท่านได้ทราบเนี่ยมันเริ่มมาจากพี่น้องตระกูลไรท์นะฮะ วิลเบอร์ไรท์กับออวิลไรท์นะฮะซึ่งเป็นช่างซ่อมจักรยานนะครับก็สร้างเครื่องบินขึ้นมาแล้วบินได้ด้วยนะครับก็ไปขายไอเดียคนให้คนอเมริกันไม่มีใครเชื่อฮะ เพราะตอนนั้นน่ะคนก็คิดว่าคนเราไม่ใช่นกไม่มีปีกบินไม่ได้ไอพี่น้องตระกูลไรท์สองสองคนเนี่ยมันเป็นพวกเพี้ยนพวกบ้าสติเฟื่องสองพี่น้องเนี่ยก็เอาไอเดียของตัวเองเนี่ยไปขายให้กับทางยุโรป ปรากฏว่าคนยุโรปซื้อไอเดียนี้พี่น้องตระกูลไรท์ก็บินไปยังยุโรป ไปอังกฤษไปวางรากฐานการบินให้ยุโรปนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าแปลกใจ license หรือใบอนุญาตนักบินใบแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ยุโรปนะฮะโรงเรียนการบินแห่งแรกเกิดที่ขึ้นที่ยุโรปนะครับแล้วก็ผมอยากจะบอกว่า ในยุคแรกของการบินเนี่ยประเทศไทยก็ได้มีส่วนนะครับมาตั้งแต่สมัยนู้น สมัยรห้านะครับท่านก็ได้พัฒนาประเทศอย่างรวดเร็วอะไรวิทยาการอะไรใหม่ๆของทางยุโรปเนี่ยระบบรางรถรางยุโรปมีใช้ไม่กี่ปีเนี่ย นะฮะรห้าท่านเอามาสร้างละที่ที่เอเชียเป็นแห่งแรกในเอเชียจนกระทั่งตอนสมัยนู้นนะญี่ปุ่นต้องมาส่งคนมาดูงานที่บ้านเราอ่ะถ้าคิดดูแล้วกันว่าว่า ขนาดไหน นะฮะแล้วรากฐานทางด้านการบินเนี่ยก็ส่งสี่คนทหารตอนนั้นยังไม่มีทหารอากาศเป็นเป็นทหารบกนะไปเรียน ขับเครื่องบินมาจนได้ license นะครับเป็นบุพการีกองทัพอากาศสี่ท่านด้วยกันอันนี้อันนี้เล่าให้ฟังเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย พอวิลเบอร์ไรท์ออร์วิลไรท์ไปเปิดโรงเรียนการบินที่ยุโรปสร้างเครื่องบิน อเมริกาก็ตกใจเอ้าตอนนั้นไล่สองพี่น้องนี้ไปเนี่ย ตอนนี้กลายเป็นว่ากลับไปวางรากฐานนะฮะ ให้การบินในยุโรปจนกลายมาเป็นรากฐานของ Airbus Industry นะฮะซึ่งกลายมาเป็นคู่แข่งของบริษัท Boeing ในทุกวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าอเมริกาเนี่ยรับไอเดียของพี่สองพี่น้องตระกูลไรท์ตั้งแต่แรกเนี่ย Airbus Industry อาจจะไม่เกิดนะครับอันนี้ก็คือ ผมก็อยากจะฝากบอกทุกท่านนะฮะคนที่คิดทำงานอะไรที่เป็นงานริเริ่มงานใหญ่อะไรที่มันเป็น innovation ใครตำหนิใครด่าใครว่าอย่าไปท้อให้เหมือนสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับยึดมั่นในไอเดียของตัวเองใครจะบอกไอ้ไอ้ไอ้นี่มันบ้ามันเพี้ยนถ้าเราเชื่อว่าเราถูกยึดมั่นวันหนึ่งคนจะเห็นเองว่ามนุษย์เราบินได้ครับเครื่องบินมีจริงครับ ซึ่งทุกวันนี้ ไม่มีใครไม่เชื่อ ว่าคนสร้างเครื่องบินไม่ได้แต่ในสมัยหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณพูดเรื่องนี้เขาหาว่าคุณเพี้ยนแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะขอ ประชาสัมพันธ์หลักสูตร China E-commerce หลักสูตรเนี้ยเป็นหลักสูตรที่ว่าเจ้าของแพลตฟอร์มเลยนะฮะจากเมืองจีนเลยมาบรรยายให้ท่านฟังว่าถ้าจะขาย e-commerce ท่านต้องรู้อะไรบ้างจบคอร์สนี้ไปท่านจะรู้ทั้งหมดเลยคุณสามารถ connect กับเขาได้เลยคุยกับเขาได้เลยว่าผมจะขายขึ้นแพลตฟอร์มคุณเนี่ย connect ให้หน่อยอันนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้าร่วมแพลตฟอร์มของ e-commerce จีนอยากขายของให้คนจีนนะครับอ่าทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเมื่อกี้ผมพูดไปละพี่น้องตระกูลไรท์สร้างเครื่องบินนะครับต่อมาก็จะมีชาลส์ลินเบิร์กนะฮะแล้วก็มีเอมิเลียเอฮาร์ตอ่าผู้หญิงคนแรกใน aviation อ่าใครบอกผู้หญิงขับเครื่องบินไม่ได้โอ้โหเขาบินมาตั้งแต่สมัยนู้นเลยแล้วสมัยโอ้โหผมยังไม่เกิดอันนี้ที่เราคุยกันอยู่นี่หนึ่งเก้าต้นๆเองนะหนึ่งเก้าสองศูนย์สามศูนย์อะไรประมาณเนี้ยเขาบินกันละเออแล้วก็มีการบินข้ามช่องแคบอังกฤษ ต่อมาก็มีการบินแบบ instrument คือมองไม่เห็นสมัยก่อนบินเนี่ยมันจะต้องมองเห็นอ่าเหมือนขับรถอะถ้าคุณขับรถคุณมองมองไม่เห็นทางก็ไปไม่ได้ถูกไหมฮะอ่าแต่ว่าในทางการบินเนี่ยเขาก็มีคำเรียกเขาเรียกว่าใช้เทคนิคเอ่อ pilotage กับ dead reckoning นะฮะรายละเอียดผมผมไม่ลงแล้วกันแต่ว่าเอาเป็นว่าคุณต้องมองเห็นเหมือนขับรถอ่ะอ่าแต่ต่อมามันก็มีการบินแบบ instrument นะครับคุณตามเครื่องวัดคุณไม่ต้องมองเห็นข้างนอกคุณไปได้ตามเส้นทางนี่แหละมันก็วิวัฒนาการมาเรื่อยจนกระทั่งปี หนึ่งเก้ ก้าหนึ่งสาม เกิดมีการบินพาณิชย์ขึ้น อ่า ขนส่งผู้โดยสารในระยะแรกอ่ะมันเป็นการส่งเมลก่อน อ่า ส่งเมลส่งอะไร พอตอนหลังเนี่ยส่งเมลส่งเสบียงมันก็มากลายเป็นขนส่งผู้โดยสารละ เออ ใช้เครื่องบินรัสเซีย แล้วสายการบินแรกที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า คืออะไรรู้ไหมครับ ปัจจุบันนี้ยังมี เค แอล เอ็ม ครับ สายการบิน เค แอล เอ็ม นี่แหละ อยู่มาจนถึงปัจจุบันนะครับ เกิดเนิดปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ก็ทำการขนส่ง สมัยก่อนเนี่ยมันก็ยังบินได้ไม่ไกลหรอก แล้วก็บินได้ไม่สูง เพราะว่ายังไม่มีสิ่งที่เราเรียกว่าระบบ pressurization บินขึ้นไปเกิน หนึ่งหมื่น ฟุตเนี่ย คนเริ่มกับอากาศหายใจแล้ว เหมือน เหมือนท่านไปทิเบต ไปยอดเขาหิมาลัยอะไรเงี้ย ใช่ไหมฮะ คนอย่างคนไปทัวร์ทิเบตเนี่ย ท่านจะสังเกตไหม อ่า ท่านจะหายใจไม่ค่อยออก เขาบอกวันแรกอย่าอาบน้ำ อ่า ให้แบบพักปรับตัวนิ่งๆ อย่าอาบน้ำ แล้วถ้าเกิดอาการไม่ไหวจริงๆนะ เขามียาฉีด เขามีออกซิเจนให้ดม <laughs> แต่นี่นี่คือผลกับจากความสูง เครื่อง เครื่องสมัยก่อนเนี่ย มันก็ไม่ใหญ่มาก แล้วมันก็บินต่ำ บินต่ำ เพราะว่ามันบินสูงไม่ได้ พอบินสูงไม่ได้เนี่ย มันก็กินน้ำมันเยอะ เพราะข้างล่างแดกมันเยอะใช่ไหม มวลอากาศมันหนาแน่น ข้างบนเนี่ยมวลอากาศมันเบา อากาศมันก็เหมือนน้ำอะฮะ น้ำยิ่งคุณเลอะลงไปลึกเนี่ย เป็นไงฮะ pressure แรงกดมันมหาศาลเลยเนี่ย คุณจะไปข้างหน้าเนี่ย คุณก็ไปได้ช้าไปได้ยากนะครับ ก็เหมือนกันอากาศก็เหมือนน้ำล่ะ พอขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไปสูงอากาศมันยิ่งบาง เครื่องมันก็แดกมันก็น้อย มันก็จะไปได้เร็ว แต่ทีเนี้ยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีระบบ pressurization ระบบปรับความดัน มันก็ไปสูงไม่ได้ ไปเกินหมื่นนี้ก็สักพักก็ไม่มีออกซิเจนแล้วครับ มันก็เลยต้องมีการค่อยๆวิวัฒนาการขึ้น แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาคุยเรื่องในทางเทคนิคของเครื่องบิน ผมเราจะมาคุยเรื่องในแง่ที่ว่าเอาสิ่งที่เราคุ้นเคยกับเวลาเราไปขึ้นเครื่องบินเนี่ย เดินเข้าไปในเครื่องบินเราเจอใครอะ Air Hostess หรือว่า Flight Attendant เนี่ย ในยุคแรกของการบินพาณิชย์เนี่ยกำเนิดมาจากอะไรรู้ไหมฮะ พยาบาลครับ ตอนนั้นเนี่ยพอมีการเดินทางทางอากาศเนี่ยผู้โดยสารอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งคนที่มีอายุคนที่มีโรคประจำตัว บางทีเนี่ยเปลี่ยนความกดอากาศเจอหลุมอากาศอะไรบ้าง เขามีอาการนะฮะมีอาการทางจะต้องทานยาจะต้องได้รับการปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยในเครื่องมันก็ไม่มีใครกัปตันก็รักษาไม่ได้กัปตันรู้แต่ขับเครื่องบินนะฮะก็เลยคิดว่าเออถ้ามันมีบุคลากรทางการแพทย์มีหมอ มาอยู่บนเครื่องด้วยเนี่ยมีอะไรมันก็จะได้ช่วยได้ แต่การที่จ้างหมอไปทุก flight มันก็มันก็ไม่ไม่ค่อย economy เท่าไหร่นะฮะสายการบินก็คงจะเจ๊งก็เลยคิดว่าเออ เราเอาพยาบาลมา อย่างน้อยจะได้ดูแลผู้โดยสารก็เวลาเกิด emergency ไม่งั้นนะวุ่นเลยนะฮะ อย่างท่านที่เป็นนักบินอะไรหรือว่าเป็นลูกเรือเนี่ยก็จะทราบ ผู้โดยสารป่วยบนเครื่องบิน ผู้โดยสารใกล้ตายแล้วหายใจไม่ออกบางทีเสียชีวิตบนเครื่องบินยังมีเลย flight ไกลๆนะฮะแต่แต่ว่าของผมผมก็ยังไม่เคยเจอนะถึงขนาดเสียชีวิต แต่ป่วยบนเครื่องบินบางทีต้องขอ emergency อะไรวุ่นวายนะฮะขอ emergency ลงมา land แล้วเรียกรถพยาบาลมารออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมัน flight attendant หรือลูกเรือเนี่ยพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน air hostess กำเนิดมาจากนี้ ผู้ชายก็ต้องแบบ แข็งแรงหน่อยล่ำๆนะช่วยผู้โดยสารยกกระเป๋าด้วยได้อะไรได้ นะอันนี้ก็คือที่มาของ flight attendant นะครับ ตอนหลังก็มีความจำเป็นในเรื่องพยาบาลเนี่ยมันก็ไม่ต้องละก็ก็เป็นบุคคลทั่วไป เสร็จปุ๊บพอเครื่องใหญ่ขึ้นบรรทุกผู้โดยสารมากขึ้นบินไกลขึ้นหลายชั่วโมง ก็พบว่าพอบินนานมันได้เวลาอาหาร ผู้โดยสารเหล่านี้ต้องการอาหาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งบางคนเนี่ยที่เขาต้องทานยาประจำเนี่ยนะฮะมันมียาหลังอาหารยาก่อนอาหารเขาต้องกินอาหารตรงเวลาถึงจะกินยาได้อะไรได้ มันก็ถึงจะมีการ need ในการว่าเอ้ต้องมีบริการอาหารเครื่องดื่มบนเครื่องบินด้วยนี่มันก็เข้ามาปรับตัวนี้การการเดินทางโดยสารเนี่ยการเดินทางการบินพาณิชย์ที่อย่างที่ผมบอกเนี่ยสายการบินแรกก็คือ เค แอล เอ็ม นะครับของยุโรปซึ่ง ดำเนินงานมาถึงทุกวันนี้ เครื่องก็ใหญ่ขึ้นต่อมามีเครื่องเจ็ตมีอะไรนะฮะอ่ะผมจะเล่าให้ฟังกันนี้เรื่องเครื่องของท่านสังเกตไหมเครื่อง Boeing เจ็ดสามเจ็ดอ่ะกับเครื่อง Airbus สามสองศูนย์เนี่ย จุผู้โดยสารประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบคนอ่าอาจจะหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรประมาณนี้ใกล้เคียงกันแต่ทำไม Boeing เครื่องมันเตี้ย Airbus เครื่องมันสูงใช่ไหมฮะเครื่อง Boeing มันจะต่ำนะฮะ Airbus เครื่องมันจะสูงมันมีที่มาที่ไปอย่างเงี้ยสาเหตุครับท่านลองสังเกตดู Boeing เจ็ดสามเจ็ดเนี่ยถูกพัฒนาขึ้นในปีทศวรรษที่ หกสิบ นะฮะเพื่อเป็นเครื่องที่ใช้บินเขาเรียกว่า regional คือหมายความว่าบินในประเทศอเมริกาเนี่ย จากดัลลัสไปอะไรฟอร์ตเวิร์ดไปฮุสตันเนี่ย อะไรบินใกล้ๆแถวนั้นน่ะชิคาโก ลอสแองเจลิสในสมัยนู้นเนี่ยสนามบินคุณคิดดูนะหนึ่งเก้าหกศูนย์นี่มันกี่ปีมาแล้วมันเกือบหกสิบ หกสิบปี ตอนนั้นเนี่ยแม้แต่ในอเมริกาเองอ่ะสนามบินที่เป็นเป็น regional นะหรือสนามบินท้องถิ่นน่ะความพร้อมไม่ค่อยจะมี บินไปลงอ่าในเมื่อต้องบินไปลงเนี่ยจะทำยังไงรถบันไดไม่มีรถสายพานไม่มีสายพานขนกระเป๋ารถสายพานที่ขับไปเทียบปุ๊บยกขึ้นแล้วก็สายพานขนกระเป๋าไม่มี บันไดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเขาเลยโบอิ้งเขาเลยดีไซน์เครื่องเขาแบบนี้ ทำเครื่องให้มันเตี้ยเตี้ยติดดินอ่า พอมันใกล้ๆเนี่ยอ่ะไปจอดสนามบินนี้อุปกรณ์ไม่พร้อม ไม่เป็นไรโบอิ้งพร้อม นะฮะเจ็ดสามเจ็ดพร้อม ไปจอดเอ้ารถบันไดไม่มีเจ็ดสามเจ็ดมี air stair อ่าในเมื่อเครื่องมันเตี้ยอยู่แล้วมันก็ใช้บันไดไม่ยาวยัดเก็บภายใต้ใต้เครื่องบินเนี่ยได้ใช่ไหมฮะถึงเวลาเอา air stair ยืดออกมาอ่ามันก็มีบันไดผู้โดยสารลงได้อ่านี่แก้ปัญหาไปอันหนึ่ง cargo ขน cargo ขนกระเป๋าอ่าถ้าเครื่องมันสูงแบบ Airbus สามสองศูนย์แล้วสนามบินมันไม่มีรถสายพานน่ะ นะทำไงอ่ะโอ้โหคนขนกระเป๋าตายเลยครับยกกันอย่างนี้เดี๋ยวมันทำไม่ได้หรอกยกกระเป๋าไปร้อยใบแต่ถ้า พอเครื่องเขาเตี้ยเนี่ยเขาขับเขานั่งอยู่บนท้ายรถกระบะเนี่ยกระเป๋าขนไปเนี่ยพอไปเทียบ cargo มันมันมันเตี้ยนิดเดียวเขาก็ขนอย่างนี้ มันก็ได้มันก็โอเคอยู่ถูกไหมฮะเออนี่แหละนี่แหละคือสาเหตุ แต่ Airbus เอ่อ Airbus สามสองศูนย์เนี่ยซึ่งเป็นเครื่องลำตัวแคบเหมือนกับเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยมันถูกพัฒนามาในทศวรรษที่แปดสิบ นะฮะหนึ่งเก้าแปดศูนย์ แปดแปดศูนย์ เก้าศูนย์สมัยนั้นเนี่ยสนามบิน regional หรือสนามบินตามจังหวัดต่างๆเนี่ย มันมันค่อนข้างจะพร้อมแล้วอ่า พร้อมแล้วไม่เหมือนในยุคหกสิบนะครับ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปทำให้เครื่องเตี้ยคุณอย่าลืมนะการทำให้เครื่องเตี้ยเนี่ยเครื่องยนต์มันก็ลงมาอีก ground clearance จากพื้นมามันก็เหลือนิดเดียวมันก็จะ คุณแก้ปัญหาไปอย่างหนึ่งนะแต่คุณไปเจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งอ่าแต่ในทศวรรษที่แปดสิบเนี่ยไม่จำเป็นแล้ว Airbus เขาก็ไม่ทำเขาก็ทำให้เครื่อง สูงนิดนึง ground clearance ระหว่างพื้นกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยมันก็สูงใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา นะครับซึ่งปัญหาของเจ็ดสามเจ็ดเนี่ยมันก็จะส่งผลไปถึง ตอนหลังเนี่ยเขาไปดีไซน์เครื่อง แม็ก เครื่องอะไรซึ่งผมเคยพูดไปแล้วแต่วันนี้เราเราไม่ได้พูดเรื่องนี้ เราก็จะเอ่อพูดเรื่องเกตนู้นเกตนี้อ่ะทีนี้มาลองมาคุยเรื่องคลาสของเครื่องบินกันมั่งเวลาขึ้นไปเนี่ยแรกๆมันก็มีคลาสเดียวใช่ไหมฮะไอคนที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยมันก็มี โอ้โหมันต้องเป็นคนที่แบบมีฐานะอ่ามีความจำเป็นที่ต้องใช้การเดินทางทางอากาศจริงๆอย่างเช่นว่าญาติป่วยต้องหมอบอกรีบมาดูนั่งรถทัวร์มาไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องซื้อตั๋วแพงหน่อยหรือไม่ก็คนมีตังมีฐานะอะไรมันก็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 จะเป็นคนประเภทนั้นนะฮะพอตอนหลังเครื่องใหญ่ขึ้นนะฮะมันก็ ซับซ้อนขึ้นมานิดหนึ่งคนที่ขึ้นเครื่องบินก็หลากหลายนะฮะในปีทศวรรษประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเนี่ยมันก็เกิดมีการแบ่งคลาสขึ้นมา เดี๋ยวเหมือนสมัยเนี้ยท่านไปขึ้นเครื่องบินนั่นจะเห็นว่าเออมี economy นะ economy มันก็ยังมีแบ่งออกเป็นหลายหลายเกรดอีกใช่ไหมอันนี้เออเปลี่ยนการเดินทางได้ตลอดเวลาอันนี้ห้ามเปลี่ยนตั๋วจองแล้วจองเลยอะไรเรามีแบ่งโอ้โหใครตรงนี้legroom กว้างอ่านั่งตรงไอ้ emergency exit นั่ง row หน้าสุดเอ่อยืดขาได้อีกราคา ขายเป็น hot seat เป็นอะไรก็ว่าไป สมัยก่อนเนี่ย อย่างที่ผมบอกคลาสเดียว ตอนหลังมีเป็น economy แล้วก็พอเครื่องใหญ่ขึ้นปี หนึ่งเก้าห้าห้า ที ดับเบิลยู เอ ก็เอาเครื่อง Lockheed Martin Super Constellation มาใช้ สี่ เครื่องยนต์ เครื่องใบพัด สี่ เครื่องยนต์ มาแข่งกับ ดี ซี ซิก อ่ามันก็จะมี ดี ซี ซิก ต่อมาก็พัฒนาเป็น ดี ซี สิบ เอ็ม ดี สิบเอ็ด อะไรแบบเนี้ยคือซึ่งเป็นเป็นเจ็ตละนะฮะ ก็เครื่องเหล่านี้แรกๆเนี่ยสนามบินดอนเมืองการบินไทยหรือเดินอากาศไทยปตทเขาก็ใช้อยู่นะนะครับ ก็พอเครื่องมันเริ่มใหญ่ขึ้นมันบินไกลขึ้นเนี่ยไอ้เครื่องพวกนี้มันบินฮ่องกงกรุงเทพอะไรเงี้ยมันบินได้นะสิงคโปร์นี่สบาย แต่ก็อาจจะใช้เวลาสักสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงอะไรอย่างงี้เครื่องเครื่องมันก็จะบินช้าหน่อยพอเป็นเครื่องใบพัด มันก็เลยเกิดความต้องการงี้ พอคนบินเยอะขึ้น มันก็จะมีผู้โดยสารกลุ่มหนึ่ง เขาก็คนมีกะตังอ่ะพูดง่ายๆอ้าวฉันต้องการ service อย่างงู้นอย่างนี้เก้าอี้แคบไป มันก็พอทำ survey ขึ้นมาเขาก็เลย เออเฮ้ยมันมีอีกตลาดหนึ่งใหญ่อย่างนี้ดีกว่า เราก็แบ่งเป็นคลาส มันมี first class ขึ้นมาเกิดขึ้นสำหรับผู้โดยสารกระเป๋าหนักนะฮะอ่าคนมีกะตังเขาก็นั่ง first class เขามีตังค์เนี่ยเขาไม่หมาย ซื้อความสะดวกสบาย มีเออเก้าอี้กว้าง มี legroom เอนได้เยอะ อ่า มี entertainment สมัยนู้นเนี่ยอาจจะผมก็ไม่รู้นะว่า entertainment มันมีอะไรบ้างคงไม่มีจอทีวีส่วนตัว เอ่อแบบมาดูหนังได้เหมือนสมัยเนี้ยแต่การมันแต่อาหารอ่ามีเลาส์มีอาหารมีการเสิร์ฟเสิร์ฟกันนี่เมื่อก่อนจานช้อนส้อมนี่เหมือนไปกินภัตตาคารหรูๆอ่ะมีสเต็ก ribeye มีไวน์เสิร์ฟกันอะไรอย่างงี้อันนั้นนั่นคือ first class economy ก็ข้างหลังอาหารกล่องนั่งเบียดกันเนี่ยมันก็เกิด first class กับ economy class ขึ้นมานะนะฮะพอตอนหลังประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เป็นขึ้นมาเนี่ยมันเกิดความต้องการขึ้นมาอีกแบบหนึ่งนะฮะมันอยู่ระหว่าง economy กับ first class นะฮะอันนี้ก็แบบ economy ไปเลย อีกอันนี้ก็โอ้โห ไฮโซ high class ไปเลยใช่ไหมแต่แต่ระหว่างตรงนี้มันมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่า frequent traveler หรือคนที่เดินทางบ่อย คนที่เดินทางบ่อยเดินทางเป็นประจำ ร้อยละเก้าสิบคือนักธุรกิจครับ คนที่เดินทางเป็นประจำโดยอาศัยเครื่องบินเนี่ย เพราะว่าเขาต้องการความรวดเร็วในการติดต่องานถูกไหมฮะ ไปเซ็นสัญญาเสร็จปุ๊บกลับมาต้องมาดูแลไปหลายวันไม่ได้โรงงานไม่มีใครดูธุรกิจไม่มีใคร run เขาก็ต้องใช้เครื่องบิน พอเขาเดินทางบ่อยๆเนี่ย แต่เขาก็มีไม่อยากนั่ง business class เขาต้องการอะไรที่มันอยู่ระหว่างเนี้ยแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่อยากจะจ่ายแบบ first class นะเขาโอ้หรูหราให้ซื้อไฮโซเขาก็มองว่ามันมันมันสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ มันก็เลยเกิด business class ขึ้นมา บุคคลเหล่านี้เดินทางบ่อย เขาไม่ต้องการแบบสมัยก่อนเนี่ยเคยเห็นไหมจะไป เดินทางเครื่องออกเที่ยงนะฮะสมัยก่อนสมัยผมพูดถึงหลายสิบปีมาแล้วนะ ไปถึงสนามบินตั้งแต่แปดโมงเช้า โอ้โห ญาติพี่น้องมาส่งเหมารถสองแถวกันมาทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมนักธุรกิจหรือ frequent flyer เนี่ยเขาไม่ต้องการเสียเวลาอย่างนั้น เขาต้องการแบบไปถึงเช็คอินไวๆ ไม่ต้องต่อแถวยาวนะฮะเช็คอินเสร็จรีบไปนั่ง นั่งขึ้นมาบางทีเขาจะนั่งทำงาน นั่งทำนู่นทำนี่มันก็มียอมจ่ายแพงหน่อย มันเลยกลายเป็น business class ขึ้นมานะฮะ Japan Airlines ก็ introduce อ่า business class สมัยแรกเนี่ยเขาไม่เรียก business เขาเรียก Orange Blossom อ่าในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เค แอล เอ็ม ก็มีนะฮะ Delta Airlines ก็มี Medallion Service นะครับ สายการบินที่ใช้ชื่อ Business Class เนี่ย จริงๆกับสายแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า คือ Qantas ของออสเตรเลีย ใช้คำนี้เลย Business Class แล้วการบินไทยของบ้านเราเนี่ย เป็นสายแรก ๆ เหมือนกันที่ที่โดดเข้าร่วมมี Business Class กับเขาด้วยนะครับ สมัยในยุคแรกใน Business Class มันก็ไม่ได้หรูหราเหมือนเหมือนทุกวันนี้นะฮะพอตอนหลังเนี่ย ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เนี่ย British Airways นะฮะให้บริการเป็นครั้งแรกสำหรับ seat ที่สามารถ lay down หรือพับ ร้อยแปดสิบ องศาได้ นอนเหมือนเตียงได้เลย นี่ British Airways เริ่มเริ่มในแห่งแรก พอในปี สองพัน มันก็จะกลายเป็นเตียงนะครับสำหรับ Business Class เนี่ยตรงนี้เนี่ยอาหารก็ดีขึ้นมี Business Lounge มีอะไรนะฮะค่อยๆพัฒนาขึ้นมาไอความเป็นความแตกต่างระหว่าง Business กับ First Class เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มไม่ต่างกันเยอะละอ่า เวลาคุณบินเนี่ยบินไกลๆคุณต้องการพักผ่อนคืออะไรฮะโดยเฉพาะยิ่งบินค้างคืนพวก flight ยุโรปเนี่ยออกดึกๆตีหนึ่งตีสองไปถึงนู่นเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องการนอนนอนเสร็จปุ๊บให้คุณสดชื่นใช่ป่ะสดชื่นคุณลงไปคุณสามารถทำงานต่อคุณไปเซ็นสัญญาไปอะไรได้เขาก็ดีไซน์ flat bed อ่าไอ้ seat ที่มัน recline ที่มันเอนร้อยแปดสิบองศานอนได้ใช่ไหมพอคุณลงไปคุณก็ไปทำงานต่อได้ราคามันก็แพงขึ้นนะครับสังเกตดูเนี่ยท่านสังเกตดูกลยุทธ์การตั้งราคาของ Business Class นะอย่างเราอยู่กรุงเทพเนี่ยจะบินไปฮ่องกงเนี่ยไม่ว่าคุณจะบินไปอ่าใช้อ่า Emirates Etihad การบินไทยสิงคโปร์แอร์ไลน์หรืออะไรก็ตาม สังเกตไหมพวกบิน สองสาม ชั่วโมง สามสี่ ชั่วโมง ราคา Business กับ Economy เนี่ยมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ ต่อแล้วระหว่าง seat เนี่ย Business Seat เนี่ย Economy อาจจะใส่ seat ได้สาม seat แต่ Business มันเหลือสอง seat ใช่ไหมฮะพอเป็น Business มันเหลือสอง seat มี room กว้างขึ้น แต่ราคาต่างกันฮะ Economy สมมุติราคาค่าตั๋วไปกลับ สามหมื่น Business มันไม่ใช่ สามหมื่นแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้แพงกว่ามาก มันก็อาจจะเป็น สี่หมื่นสองพัน อะไรอย่างนี้ แพงกว่ากันนิดหน่อย แต่ถ้าเป็น route ที่คุณบินข้ามข้าม time zone คุณบินกลางคืน คุณต้องบินพักผ่อน อย่างเช่นคุณไปยุโรปบินไกลๆแปดชั่วโมงสิบชั่วโมง เครื่องออกตีสองอย่างเงี้ย โอ้โห ราคา business นี่โดดเลยฮะ เทียบกับ Economy ถ้า Economy ไปกลับ สามหมื่นนะ Business นี่ก็จะประมาณแสนสองถึงแสนห้านะฮะซื้อ Economy ได้สี่ห้า seat พอตอนหลังเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของกำไรในคลาสพรีเมียมเนี่ย มันเลยกลายเป็นมาจาก Business Class คนที่ต้องการ travel first class เนี่ย ตอนหลังก็เหลือน้อยละ เหลือพวกคนที่แบบรวยจริงๆอ่ะ พวกไฮโซไฮซออะไรทั้งหลายที่ว่าเขามีตังค์เขาจ่ายได้เขาไม่แคร์ คนเขาก็มองว่าจะไปจ่ายทำไมนั่ง business คล้ายๆกัน first class ที่มันเพิ่มขึ้นมาก็อ่าเวลาเช็คอินคุณมีช่อง first class อ้าว business ก็มีช่องต่างหากใช่ไหมไม่ได้แออัดขนาดนั้น แค่นี้ก็ตอบโจทย์ละ first class ก็ตอนหลังหลายๆสายการบินเขาก็จะเลิกจะยุบไปละนะฮะอ่ะก่อนอื่นผมพูดข้ามไปนิดนึงพอมี เจ็ดสี่เจ็ดปุ๊บมันมี สามแปดศูนย์ ขึ้นมา Boeing สามแปดศูนย์ นะครับในเอ่อประมาณปี สองพัน สองพันสิบ ถึง สองพันสิบ สองพันเจ็ด อะไรประมาณเนี้ย Boeing สามแปดศูนย์ ก็เข้ามาพอมี Boeing สามแปดศูนย์ เนี่ยก็แข่งกันหรูละโดยเฉพาะยิ่งสายการบินตะวันออกกลางเนี่ยโอ้โห Etihad อ่า Emirates นะฮะก็มี lounge อ่า first class lounge ก็โอ้โหเหมือนเหมือนตู้เสบียงในรถไฟอ่ะมี shower ส่วนตัวนะฮะ Etihad ล้ำไปกว่านั้นอีกถึงขนาดว่าเป็นห้องห้องห้องสวีทห้องสูทอ่ะห้องส่วนตัวเลยปิด เขาเรียกว่า floor to ceiling เอ่อ wall ปกติเนี่ยไอการกั้นเก้าอี้เนี่ยยุคแรกมันยังไม่มีการพอตอนหลังมันจะกั้นเหมือนกั้นเป็นคอก แต่ของ Etihad First Class เนี่ยมันเป็นห้องเลยอะ กำแพงมันเนี่ยจากพื้นติดผนังเลยคือใครมองไม่เห็นเป็นห้องส่วนตัวของคุณ เข้าไปใน First Class เนี่ยมันมีห้องห้องนอนมีห้องนั่งเล่นแล้วมีห้องอาบน้ำส่วนตัวเลยของคุณนี่แข่งกันขนาดนี้นะครับแต่แน่นอนนะคุณจะไปคุณจะบินอย่างเงี้ยคุณต้องมีห้าหกแสนถูกไหมบางคนเขาบอกโอ้ผมเอาเงินไปซื้อรถดีกว่าไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นใช่ไหมแต่มันก็แข่งกันโดยเฉพาะอย่างสายการบินตะวันออกกลางนะฮะแต่คนส่วนใหญ่เขาก็เขาจะไปจ่ายอีก สองแสน บาทอะไรอย่างเงี้ยเพื่อไปนั่ง First แปดชั่วโมงอะไรเขาก็ไม่เอาผลตอนตอนหลังเนี่ยก็เลยหลายๆสายการบินนะฮะ American Airlines Malaysian Emirates Qatar ก็เริ่มจะไม่ไม่มีเอ่อ First Class ละแล้วก็ล่าสุดเนี่ยการบินไทยเนี่ยเขาก็เตรียมจะประกาศแล้วว่าต่อไปเนี่ยก็จะมีเอ่อ Business Class เท่านั้น First Class ก็จะไม่บริการแล้วเพราะว่า First Class มันเริ่มจะไม่ทำเงินแล้วไงคนที่นั่ง First Class เนี่ยมันที่มันยอมจ่ายเงินเนี่ยมันเหลือไม่เยอะ ผมผมมีเกร็ด นิดนึงผมจะเล่าให้ฟังมันก็จะมีเอ่อเพื่อนผมเป็นนักบินนะนะเขาบินให้ private ส่วนตัวมันก็จะมีเศรษฐีมหาเศรษฐีเนี่ยก็ไปบินเขาก็คุยกันเขาก็เคยถามมหาเศรษฐีแบบติดอันดับรวยที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยเนี่ย เขาก็ถามว่าเราจะรู้ท่านครับเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรารวยแล้วต้องมีเงินเท่าไหร่คนนั้นเขาตอบว่าเวลาคุณซื้อของเนี่ยคุณยังดูราคาอยู่ปะ คุณยังคิดไหมว่ามันถูกหรือมันแพงเพื่อนผมก็มาเล่าให้ผมฟัง ว่าเออจริงไหม คนระดับนี้เขาไม่ดูราคาละเขาดูอย่างเดียวว่าอยากได้หรือเปล่า ถ้าอยากได้เอาเขาไม่ถามราคานะอันนี้อันนี้มันเป็นมันเป็นอีกแบบหนึ่งละคนพวกนี้จะนั่ง first class อ่าเขาต้องการสถานะตรงนั้นเขาต้องการความพอใจเงินไม่ใช่ปัจจัยเขาไม่ถามว่าเท่าไหร่ชอบหรือเปล่าตรงนั้นต่างหาก ถ้าชอบเอาเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าแต่ว่าคนแบบเนี้ยมันไม่เยอะแต่ว่าคนคนที่เพื่อนผมพูดมาเนี่ยก็คือถ้าเอ่ยชื่อมาก็ทุกคนก็น่าจะรู้จักแหละนะฮะแต่ว่าเราเราขออนุญาตเราก็ไม่ไม่ต้องไปไปเอ่ยชื่อเขาอะนะฮะเออ นี่แหละก็เป็นเกร็ดให้ฟังก็ในอนาคตมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาแล้วเขาเรียก Premium Economy ไม่ใช่ในอนาคตอะตอนนี้มันมีละมันมีขึ้นมาละอ่าปัจจัยสำคัญคือบินไกลๆต้องการพักผ่อน ลงไปทำงานได้เลยลงไปเที่ยวได้เลยนะฮะจากค่าตั๋ว สามหมื่น เนี่ยผมยอมจ่ายเพิ่มอีก หกพัน เพื่อ นอนค่า seat หกพัน เจ็ดพัน อะไรทำนองเนี้ยเพื่อนอน seat อย่างเดียวอ่ามี seat ที่นอนได้อาหารก็กินเหมือน economy ก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลยใช่ไหม service ต่างๆก็อาจจะมีพิเศษขึ้นมานิดหน่อยไม่ได้เยอะ นะฮะ ก็โอเคใช่ไหมคุณก็สามหมื่นผมสามหมื่นแปดอ่าหรือสี่หมื่นผมก็ยังอาจจะสู้นะถ้าถ้าเกิดว่าอะไรแบบอย่างนี้แต่ว่าถ้าไปซื้อ Business Class เนี่ยแล้วบินข้ามคืนไกลๆอย่างที่ผมบอกอะ โอ้โหจากสามหมื่น Economy มันไม่ใช่สี่หมื่นนะมันขึ้นไปแสนกว่าบาทเนี่ยแสนสองแสนห้าบางทีถูกปะคนเขาไม่อยากจ่ายขนาดนั้นแต่ถ้าสามหมื่นและสี่หมื่นได้ได้ได้เก้าอี้นอนหรือสามหมื่นแปดเนี่ยผมโอเค เอ่ออันนี้อันนี้มันก็เลยกลายเป็นคลาสใหม่ขึ้นมาแทน Business มันก็ปรับตัว นะฮะไปตามสถานการณ์ก็วันนี้ก็เล่าเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ฟัง นะครับ Air Hostess เอ่อ Flight Attendant นะฮะเครื่องบินมันมีวิวัฒนาการยังไงมันถึงจะมาแบ่งเป็นคลาส อะไรต่างๆจนถึงทุกวันเนี่ยอ่าก็เป็นเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสนุกสนุกมาเล่าสู่กันฟังนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็เราจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร